สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเลขสิบบนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับผม เราใช้สูตรหน่วยล่างหน่วยล่างนะครับผม ใช้สถิติตั้งต้นนะครับสิบหกพฤษภาหกสามนะครับผมมาเริ่มดูกันเลยนะครับผม สอง สองนะครับผม ใช้หลักหน่วยล่างหน่วยล่างนะครับบวกกัน สองบวกสองเป็นสี่นะครับผมสองบวกสองเป็นสี่ แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่งมิถุนาหลักสิบนะครับเป็นเลขหกเลขดับของเราเป็นเลขสี่นะครับผม และก็สี่บวกสี่เป็นแปดให้เป็นเลขดับนะครับ ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับผมห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับผม หลักสิบเป็นเลขหก เลขดับเป็นเลขแปดครับผม อ่าหนึ่งกรกฎานะครับสี่บวกสี่เป็นแปดนะครับผมสามสี่เจ็ดสองห้าแปด สามสี่เจ็ดสองห้าแปดหลักสิบเป็นเลขห้านะครับเลขดับเป็นเลขแปดครับผม แล้วก็สิบหกกรกฎานะครับผมสิบหกกรกฎาคมสามบวกสามเป็นหกนะครับแปด สาม แปดเจ็ดสาม สองแปดหกนะครับแปดเจ็ดสาม สองแปดหกหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขหกนะครับใน ส่วนของสิบหกกรกฎาคมหนึ่งสิงหานะครับผม หนึ่งสิงหาสามบวกสามเป็นหกนะครับผมให้เป็นเลขดับนะครับ ห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่งนะครับห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่ง เลขหลักสิบเป็นเลขเก้านะครับเลขดับเป็นเลขหกครับผม และก็สิบหกสิงหานะครับสองบวกสองเป็นสี่ให้สี่เป็นเลขดับนะครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งหลักสิบเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขดับเป็นเลขสี่นะครับในงวดสิบหกสิงหานะครับหนึ่งกันยานะครับผมแปดบวกแปด สิบหกใส่หกเป็นเลขดับนะครับเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดนะครับผม หลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหกครับผม สิบหกกันยานะครับสิบหกกันยาแปด แปดเป็นสิบหกใส่หกเป็นเลขดับนะครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสามนะครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม ให้ เลขหกเป็นเลขดับนะครับหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับก็ดับ มาดูในส่วนของวันที่หนึ่งตุลานะครับผม หนึ่งตุลานะครับเจ็ด เจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่เป็นเลขดับครับแปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม แปดสามเจ็ด แปดเก้าสามนะครับหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสี่ครับผม เลขสี่ดับครับผม แล้วก็สิบหกตุลานะครับเก้า เก้าเป็นสิบแปดให้แปดเป็นเลขดับนะครับผมแล้วก็ออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับหลักสิบเป็นเลขห้าเลขแปดเป็นเลขดับครับ หนึ่งพฤศจิกนะครับผมแปด แปดเป็นสิบหกใส่หกเป็นเลขดับนะครับออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่นะครับห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่หลักสิบของเราเป็นเลขศูนย์นะครับเลขดับเป็นเลขหกครับผม แล้วก็สิบหกพฤศจิกนะครับสิบหกพฤศจิเรา ได้เลขศูนย์เป็นเลขดับนะครับผม ก็ออก เก้า เจ็ด สอง หก หก หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก หก หนึ่ง นะครับ เลขศูนย์เป็นเลขดับหลักสิบเป็นเลขหกนะครับในงวด สิบหก พฤศจิกายนดับนะครับเลขศูนย์มาดูนะครับหนึ่งธันวานะครับใช้หน่วยล่างหน่วยล่างนะครับหกบวกหกเป็นสิบสองนะครับเลขสองเป็นเลขดับในส่วนของหลักสิบบนสูตรที่หนึ่งนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาหกสามนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับทำคลิปออกมานะครับ ก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับเลขดับสิบบนสูตรที่หนึ่งนะครับคือเลขสองนะครับ นะครับก็เป็นงวดหนึ่งธันวานะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม